เรื่องนี้ต้องขยาย
เรื่องนี้ต้องขยาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับป้าจอย
สวัสดีจ้าคัพเค้ก
สวัสดีคุณผู้ชมทาง Nation ที วี นะฮะ คุณผู้ชมทาง True Vision และคุณผู้ฟังทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ Nation Radio คลื่นคนทำงาน และนี่คือรายการปากตลาด
ปากตลาดวันนี้ตื่นเช้ามาเจอกันวันอังคารแล้วจ้าสามมิถุนายน
ครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะฮะ อยู่กับเราสองคนครับเคและก็ป้าจอยสุนันทวดีครับ
ถูก และพี่ชาพัฒน์กับสุนันทวดีอีกสามอีกสองคน
ก็มีสองคนนี่แหละนะฮะคุณผู้ชมส่งข้อความมาร่วมคุยข่าวกับเราได้นะฮะส่งพิมพ์ข้อความเลยแล้วก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้เลยที่
ที่
สี่ สอง สี่ ศูนย์ สาม สาม สาม
วันนี้ก่อนที่เราจะไปคุยข่าวสารพัดข่าวเนี่ยนะจะเป็นข่าวเจอระเบิดมากมายก่ายกองในประเทศของเรา
ฮะ ใช่ครับ
หรือว่าเรื่องอความรักระหว่างผู้หญิงคนหนึ่งกับผู้ชายคนหนึ่ง่
ใช เป็นความรักที่
ตาร้อน
เอ่อ
โอ้ย
อายุก็ไม่สามารถขวางกั้นความรักของทั้งคู่ได้เดี๋ยวต้องติดตามกันนะฮะวันนี้ตักกี้จะพาคุณผู้ชมไปชมเศษเหล็กที่มันไม่ค่อยจะมีคุณค่าแล้วหลายคนบอกว่าเห็นเป็นเศษเหล็กก็ทิ้งลงถังขยะไป
เออ ไม่จริงฉันก็เห็นแงะกันจังเลยเศษเหล็กเอาไปขาย
เอาไปขายนะฮะแต่ว่า ร้านค้าร้านหนึ่งเขามีไอเดียดีๆนำเศษเหล็กมาผลิตใหม่เป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นงามหลายๆคนเห็นแล้วอยากได้ไปประดับที่บ้านตัวเองจะสวยงามขนาดไหนติดตามได้จากตักกี้ฮะ
อื ม อื ม ตามไปเลย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับตักกี้อีกครั้งนะคะ ในช่วงของมือทำรวย ตึ้ง คุณผู้ชมคะเศษเหล็กตัวนี้คุณผู้ชมคิดว่าถ้าเกิดว่านำไปชั่งกิโลขายจะได้สักกี่บาทคะก็คงไม่เท่าไหร่ใช่ไหมล่ะ และในช่วงมือทำรวยวันนี้นะคะตักกี้จะพาคุณผู้ชมไปดูงานไอเดียที่เพิ่มมูลค่าเศษเหล็กให้มากกว่าการชั่งกิโลขายกับเฟอร์นิเจอร์จากเศษเหล็ก อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวตามตะกี้ไปพบกับเจ้าของงานไอเดียเลยค่ะ ไปเลย และตะกี้ก็นั่งอยู่กับเจ้าของงานไอเดียนะคะเฟอร์นิเจอร์เศษเหล็ก คุณสรุตาเกียรติภาคภูมิหรือว่าพี่ปิ่น สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ปิ่นคะ ปกติที่บ้านตะกี้เนี่ยเศษเหล็กเนี่ยก็จะเอาไปชั่งกิโลขาย อะไรคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้พี่นำเศษเหล็กมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์คะ
ด้วยความที่เราเกิดแล้วก็โตในโรงงานที่ผลิตอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ของที่บ้านนะเนาะแล้วก็
ค่ะ
แล้วเราก็เรียนศิลปกรรมมศวจบออกมาแล้วเหมือนกับว่าอยากจะ หาอาชีพให้ตัวเอง แล้วก็อยากที่จะนำความรู้ของด้านศิลปะที่เรียนกับธุรกิจที่บ้านมีเนี่ยให้มันผนวกทั้งสองอย่าง แล้วก็ดำเนินธุรกิจได้ แล้วเราก็พยายามที่จะหาความสุขกับการที่จะอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
ให้ได้
มือทำรวยวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาค้นไอเดียเจิดมาจับไอเดียเจ๋งกับเฟอร์นิเจอร์เศษเหล็กของพี่ปิ่น เศษเหล็กเหลือทิ้งที่ถูกมองข้าม โดนนำกลับมาแปลงร่างให้เป็นของตกแต่งบ้านในสไตล์โมเดิร์น เพิ่มมูลค่าให้กับเศษเหล็กได้อย่างไม่น่าเชื่อ แล้วปัจจุบันนี้เฟอร์นิเจอร์เศษเหล็กนี้มีกี่ประเภทคะ
เฟอร์นิเจอร์เศษเหล็กตอนนี้เนี่ยที่ทำอยู่ก็มีแบ่งเป็นโคมไฟ แล้วก็ศิลปะตกแต่งผนัง
ค่ะ
กับกระจกนะคะที่งานตกแต่งผนังแล้วก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้สอยที่นั่งได้ จะแบ่งเป็นสามประเภท แล้วก็หลังจากงานตรงนี้ที่ขายเป็นชิ้นๆแล้วก็จะเป็นงานโปรเจกต์จากเป็น product แล้วก็กลายเป็นรับโปรเจกต์ไปด้วย ซึ่งปีที่ผ่านมาก็ได้โปรเจกต์ใหญ่ของทางสยาม
อืม
Discovery ให้ทำต้นคริสต์มาส
ค่ะ
ก็ก็ได้เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่เหมือนกัน
อืม
จากเศษเหล็ก
และเห็นบอกว่าได้รับรางวัลมาเยอะแยะมากมาย มีตัวไหนที่ได้รับรางวัลมาบ้างคะ
ก็อย่างชุดโต๊ะที่นั่งอยู่ก็ได้รางวัลดีมาค่ะ
ค่ะ
เป็นของกรมส่งเสริมการส่งออกเป็นคนให้รางวัล ปีที่ผ่านมาคือ สองพันสิบสาม เราได้ สาม รางวัล
ค่ะ
จะเป็นผักกาด wall art ก็คือจะเป็นตัวนี้ที่วางอยู่แต่ว่าติดผนังนะคะ
อ๋อ
แล้วก็เป็นโคมไฟเจดี ส่วน wall art อันนี้ติดติดผนังอันนี้จะได้รางวัลที่ญี่ปุ่นด้วยเป็น Good Design Award
ค่ะ คือส่วนใหญ่แต่ละตัวนี้คือมีคอนเซปต์ของเขา
ใช่ ใช่ค่ะแต่ละตัวจะมีมีคอนเซ็ปต์
อย่างอย่างตัวตัวนี้ตัวโต๊ะชุดโต๊ะนี่คือมีคอนเซปต์อะไรคะ
ชุดโต๊ะอันนี้มันแพทด้วยด้วยด้วยวัสดุเนี่ยมันมาเป็น pattern เป็นบล็อกบล็อก แล้วเวลากระบวนการทำของเศษเหล็กเนี่ยมันก็จะถูกปั๊มออกมาเป็นบล็อกแบบนี้เลยตั้งชื่อเขาว่าเป็น
ค่ะ
black box คือเป็นสีดำด้วยแล้วก็เป็นเป็นบล็อกแล้วก็ทำตั้งใจให้ทำเป็นสี่เหลี่ยมเพราะด้วยความที่เราเกิดและโตอยู่เมืองอยู่ในเมืองก็เลยตั้งใจให้มันมันเป็นวิถีชีวิตของของเราเองด้วยคือเป็นเป็นบล็อกอะถูกถูกเกิดและโตมาอยู่ในความเป็นเมืองที่ถูกจำกัดกับกรอบสี่เหลี่ยม
ค่ะ ปัจจุบันเฟอร์นิเจอร์จากเศษเหล็กส่วนใหญ่ของพี่ปิ่นจะส่งออกไปยังประเทศสหรัฐอเมริกา แต่หากใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้ทั้งทาง เฟซบุ๊ก หรือจะโทรติดต่อกับพี่ปิ่นโดยตรงเลยก็ได้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะให้พี่ปิ่นเนี่ยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ ที่เขามีไอเดียแล้วก็อยากที่จะทำงานชิ้นนี้บ้าง
ก็จริงๆแล้วหลายๆคนก็อาจจะมองว่าเป็นเพราะว่าเรามีโรงงานเราถึงทำได้ แต่บินเชื่อว่าจริงๆแล้วคนเราในแต่ละคนเนี่ยมันมีจุดหรือความชอบหรือแรงบันดาลใจของตัวเองว่าฉันอยากจะทำอย่างนั้นฉันอยากจะทำอย่างนี้เชื่อว่าถ้าเราตั้งคำถามและหาคำตอบกับสิ่งที่เรามีเนี่ยปิ่นเชื่อว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ เข้าใจกับตัวเราเอง เข้าใจในใจของเราเองมากกว่า สิ่งเหล่านี้มันน่าจะทำให้ เกิด สิ่งที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนก็ได้ค่ะว่าเราทำได้
ค่ะ ในวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปิ่นมากๆนะคะ ที่วันนี้ให้เราได้มาดูงานไอเดียดีๆแบบนี้ ไม่น่าเชื่อนะคะคุณผู้ชมว่าเศษเหล็กที่หลายๆคนมองว่าแค่นำไปชั่งกิโลขาย มันจะกลายเป็นสิ่งที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาได้ และสำหรับในช่วงของมือทำรวยวันนี้ตักกี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ชม ติดตามได้ใหม่ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีนะคะ ตอนนี้ตักกี้และพี่ปิ่นต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมเศษเหล็ก
เนี่ย เสกมาเลย เสกมาเลย
แจกอีกแล้วนะฮะ
อันนี้ใช่ไหม
อันนี้เลยแล้วแต่ว่าจะเอาไปทำอะไรเพราะจะทำอะไร
เออเนี่ย นี่ไง
เป็นโทฟี่ถ้วยรางวัลนางงามเค้กไปทำอะไร
ฉันเอาไปเสกปิ้ง
เค้กไปทำอันนี้
ทำอะไร
ที่จิ้มผลไม้กิน <laughs> แจกหนึ่งชิ้นเท่านั้นนะฮะส่งข้อความ
ของประดับบ้านอันเนี้ย
มาคุยข่าวกับเราได้วงเล็บเศษเหล็ก
เออ
สักหน่อยละกันเพราะว่าคุณผู้ชมช่วงท้ายอาจจะมาไม่ทันไง
วงเล็บเหล็กดีกว่าไหม
วงเล็บเหล็กและสั้นๆนะฮะแล้วก็ส่งมาที่
เออ
สี่ สอง สี่ ศูนย์ สาม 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 เอาไว้แขวนอันนู้นอันนี้ก็ได้อ่ะแล้วแต่จะไปทำอะไร
เอาใส่ นี่ไงใส่ตุ้มหูเอาสร้อยไปแขวนอย่างนี้
อ๋อ รู้ละ
เออ
ไปดักปลาดุกตรงเนี้ย
ดักปลาดุก
พอปลาดุกเข้าไปในเนี้ยได้
บ้า
อ่ะสนใจโทรติดต่อได้นะฮะ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง สาม หก หนึ่ง หก หก นะฮะ
ดักปลาดุก
คิดได้ไหม
ถ้าจะไปดักปลาดุกไปพัทลุงดีกว่าเธอไปดูเขาคืนทองกัน
เอ่ออ่ะ ไปดูที่พัทลุงนะฮะที่อำเภอเขาชัยสนที่มีการขุดทองได้ในพื้นที่ที่ดินของชาวบ้านของคนอื่นเขา
อ่า อืม
ก็คือที่ดินเนี่ยเขาจะเกลี่ยหน้าดินกันจะปลูกต้นปาล์มแล้วก็ไปขุดเจอแผ่นทองชาวบ้านรู้ข่าวก็แห่กันมาเยอะแยะมากมายก็ได้กันไปขายได้เป็นหลักหมื่นหลักแสนนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าล่าสุดทางด้านของกรมศิลปากรเจ้าหน้าที่หน่วยต่างๆนักโบราณคดีผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมเขาก็ลงไปที่พื้นที่เลยและเขาก็ย้ำนะฮะบอกว่าใครที่เอาทองไปแล้วเนี่ยขอความกรุณาเอาทองเนี่ยนำมาคืนเจ้าหน้าที่ซะ
อ่า ใช่ อืม
และรับรองเลยว่าคุณเอามาคืนปุ๊บคุณจะได้มูลค่าหนึ่งในสามของมูลค่าแผ่นทองนั้น
ซึ่งคนอื่นๆที่มาขุดยังไม่คืนแต่เจ้าของแปลงที่ดินคืนก่อนใครเลย
นำไปคืนแล้วเบื้องต้นคืนไปสองบาทเบื้องต้นคืนไปสองบาทเจ้าของคืนไปสองบาทและทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะนำไปตรวจสอบนะฮะบอกว่าเอ๊ะมันเป็นแผ่นทองมาจากที่ไหนมีการพิสูจน์ที่มาที่ไปอย่างไรกันบ้างแล้วเขาบอกว่า
เอ อ อืม
ชาวบ้านเนี่ยบอกว่าการขุดพบทองเนี่ยเจอมันอยู่อยู่ใต้ผิวดินลึกประมาณสามเมตรโอเคพ้อลึกประมาณสามเมตรปุ๊บเขาก็เลยตั้งสมมติฐานกันบอกว่า
ลึกไหม โอ เออ
สามเมตรนะถ้ามันเป็นการทับถมทางธรรมชาตินะป้าจอยมันจะใช้เวลานานมาก
กี่ป
ในการที่จะทับถมลึกถึงสามเมตร
ี ประมาณ
อัตตปือนางเลยอ่ะป้าจอยคือแบบ
ตั้งก็ตั้งแต่สมัยอาณาจักรศรีวิชัยอะ
อะไรแนวนั้นเลยนะฮะเขาบอกคาดจะนูนอาจจะอยู่ในช่วงของสมัยอยุธยาหรือว่าก่อนหน้านั้นด้วยเบื้องต้นเชื่อได้ว่าน่าจะเป็นของเก่าแก่รุ่นสร้างพระธาตุและหากขุดลึกลงไปเจอน้ำไหลผ่านก็จะชี้ชัดได้ว่าพื้นที่นี้เคยเป็นทางน้ำเก่าที่สามารถเชื่อมต่อกับทะเลสาบสงขลาได้
แถวนั้นน่ะ เออ เออ คือเดี๋ยวเดี๋ยวนักธรณีวิทยาเขาคงไปวิเคราะห์กันดูแหละว่ามันเป็น
ใช่ครับ
แบบไหนแต่ว่าจากลวดลายอะ
อ่ะ ครับ
จากลวดลายพวกนี้เนี่ยเขาว่ากันว่าอยู่แถวแหลมมาลายูนะไอ้ต้นกำเนิดเนี่ยนะ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยขุดเจอปุ๊บเอามาคืนนะฮะแล้วก็รับรองว่าจะจ่ายเงินคืนให้กับชาวบ้านหนึ่งในสามของราคาซึ่งยืนยันได้เลยว่าราคามันจะสูงกว่าที่คุณเอาไปขายที่ร้านทอง
อ่า ใช่แล้วก็เป็นสมบัติชาติไง
แล้วตอนนี้เขาบอกแล้วนะ ใช่เขาบอกแล้วป้าจอยบอกว่าให้คืนภายในสิบห้าวันถ้าไม่คืนจะถือว่าคุณยักยอกทรัพย์ทรัพย์สินของทางราชการ
เออ ใช่ หลายคนบอกไม่กลัวเรื่องทางกฎหมายทำเป็นอมงุบงิบงุบงิบซ่อนไว้แต่ฉันบอกแล้วปู่โสมเฝ้าทรัพย์มีจริงนะ
เออ อันนั้น ใช่ หนักนะเอาไหม
เดี๋ยวเขาจะไปทวงเค้กจำได้ป่ะที่เราไอ้นี่ไงไอ้เกาะลีเป้อะที่ก้อนหินดำอะ
เออ ก้อนหินไงเกาะหินงามไง
มี ใช่ที่ก้อนหินดำๆแล้วมันสวยจริงๆนะแล้วมันมีที่เดียวอะคนเอากลับมาไปต่างประเทศฝรั่งมันเอาไปต่างประเทศขอโทษค่ะเขาไปทวงไปทวงกลับจนกระทั่งขึ้นเครื่องบินอะกลับมาเอามาวางไว้ตำแหน่งเดิมที่เมืองไทยอะ
อืม เออ ของพวกนี้เนี่ยเราไม่เห็นเราพูดไม่ได้นะใช่ไหม
ของเออเนี่ยสมบัติชาติเอามาคืนเถอะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะต้องคืนนะฮะเขาบอกติดต่อคืนได้เลยแล้วก็ล่าสุดทางด้านของเจ้าของที่ดินก็คืนไปแล้วสองบาทก็จะนำไป่ตรวจสอบกันนะฮะ
ใช เอ๊ะเจ้าของที่ดินมันได้น้อยจังอะ
แล้วก็ ก็คือได้มาเยอะแต่ว่าคือ
อ๋ออ๋ออ๋อคือมีสองบาทก่อนทำบินวิธี
เออเบื้องต้น อ่าตอนแรกก็เกิดคำถามนี้เหมือนกัน
อาจารย์จ้าจ้าจ้า
อ่านข่าวตอนแรกก็เอ๊ะทำไมคืนแค่สองบาทคือเจ้าของที่ดินเนี่ยขุดได้เยอะแต่ว่าเบื้องต้นเอาไปตรวจก่อน
เออ เออ เมมไว้นิดนึง
เออถ้ามันยังไงถ้ามันแบบว่าเป็นของเก่าจริงก็โอเคเดี๋ยวค่อยเอา
นี่ไม่ใช่แค่เฉพาะประชาชนสมาคมสมาคมทองอ่ะเขาก็ประสานงานกันเขาบอกว่าถ้าร้านทองร้านไหนรับซื้อไว้ก็กรุณาไปคืนอย่าเอาไปผสมปนเปกับทองใหม่บางเจ้านี่
ฮะ ใช่ครับ และเขาบอกเลยนะครับคาดโทษเลยคาดโทษสำหรับร้านทองด้วยถ้าเกิดคุณรับซื้อไปคุณอาจจะเข้าข่ายรับซื้อของโจรนะฮะอันนี้มีการเตือนภัยกันแล้วถ้าทางกฎหมายเอาผิดคุณไม่ได้ก็อย่างที่ป้าจอยบอกปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะฮะหนักนะเอาไหมเออ
ไม่ทันแล้ว นั่นไงนั่นไง เออทีเรื่องหวยเหอะเชื่อเชื่อกันจังอันนี้เรื่องของคนเฝ้าของโบราณมีจริงนะฉันจะบอกให
เออ แหม ควายออก้ลูกมาตาบอดนี่โอ้โหถูแล้วถูอีก
เออ
<laughs> เออแม่มาที่เรื่องราวของกล้องฟรุ้งฟริ้งกันบ้างนะฮะ
มันเป็นยังไง
กล้องที่เขาถ่ายรูปอะเคยนี่อันนี้ไม่เคยถ่ายรูปฟรุ้งฟริ้งไงถามป้าจอยป้าจอยก็บอกว่า
เออ เอาว่าสวยสวยโดยพื้นฐาน
เวลาถ่ายแล้วมันจะสวยกว่าตัวจริงเยอะ
ใช่ใช่พอถ่ายปุ๊บนะปกติเราต้องมีแอปเอิบอะไรมาแต่ง
ไปแต่งไปบีบหน้าให้เรียวเล็กลง
อีกกองนี้ไม่ต้องเขาถึง
ถ่ายเสร็จปุ๊บ
สวยเลย
มันจัดการฟรุ้งฟริ้งให้เราเลยนะฮะ
มันศัลยกรรมให้เราเลย
เราเคยอ่านข่าวไปก่อนหน้านี้บอกว่ามีผู้เสียหายประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบคนเข้าไปแจ้งความที่กองปราบบอกว่าพวกเขาเนี่ยโดนหลอกลวงในการขายกล้องฟรุ้งฟริ้งก็คือกล้องเนี่ยมาราคา
เออ จ้า
หนึ่งหมื่น หมื่นห้าร้อย บาทแต่ว่าจริงๆแล้วราคา
อืม
หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถูกกว่าท้องตลาดประมาณสามพัน
อืม
คนที่เห็นก็อยากได้ก็ติดต่อไปที่นางสาวพัชรพันธ์นะฮะเธอคนนี้เป็นนักศึกษาเองชั้นปีที่สามมหาลัยเอกชนแห่งหนึ่งก็ติดต่อซื้อขายกับเธอคนนี้แหละแต่ล่าสุดเธอคนนี้ก็มาแจ้งความเหมือนกันบอกว่าเธอก็ถูกหลอกเหมือนกันเหมือนกับเธอเป็นพ่อค้าคนกลาง
อ้าว อ้าว
คือเอาเอาตามประวัตินะคือประมาณว่าเดือนเมษายนที่ผ่านมาน้องพัชรพันธ์ผู้หญิงคนนี้
จ้า
ไปรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อบลูไม่รู้จักชื่อไม่รู้จักนามสกุล
อืมอืม
รู้จักผ่านทางโปรแกรม ไลน์ ผ่านทางเอ่ออินสตาแกรม
อืม อ่า
คือคุณบลูเนี่ยก็ขายของขายกล้องฟรุ้งฟริ้งทางอินสตาแกรมแหละแล้วน้องพัชรพันธ์เนี่ยอยากได้ก็เลยไปติดต่อซื้อพอติดต่อซื้อเข้าหลายๆครั้งนางบูคุณบูก็บอกว่า นะน้องซื้อบ่อยๆอ่ะน้องมาทำธุรกิจร่วมกับพี่ไหม
อ๋อชวนเลยเออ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 
เออน้องมาทำธุรกิจร่วมกับพี่ไหมแล้วตอนตอนที่ชวนทำธุรกิจเนี่ยบูเนี่ยมากับผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่ารณฤทธิ์
อ่ะ
แล้วอ้างว่าทั้งสองคนเนี่ยพี่กับพี่กับบูเนี่ยเป็นแฟนกัน
อ๋อ
น้องมาทำธุรกิจพี่โดยที่น้องเนี่ยไปเปิดบัญชีกลางไว้นะแล้วน้องก็เปิดขายหน้าร้านของน้องไปเลย
อ๋อ ก็จะได้กำไรส่วนต่าง
ใช่ ได้ไปเลยชิ้นละ สองพัน
โอ้โหเด็กมันก็เอาสิ
ถ้ามีเออเรียนหนังสืออยู่เนี่ยอยู่เฉยๆมีคนมาสั่งผ่านอินสตาแกรมเราสั่งกล้องเราได้ส่วนต่าง
เออ
สองพัน เราก็ทำสิป้าจอย
มิหน้าล่ะบัญชีเนี้ยมันถึงมีเงินเป็นล้าน
ใช่แล้วล่าสุดก็เนี่ยผู้เสียหายหนึ่งร้อยสี่สิบคนเข้าแจ้งความน้องเขาอยู่ไม่ได้เขาก็ต้องมาแจ้งความตอบบอกว่าดิฉันก็โดนหลอกเหมือนกันก็ให้ความไป
เออ แล้ว แล้วตำรวจว่าไงเชื่อไหมอ่ะ
ตำรวจก็จะนำหลักฐานทั้งหมดไปตรวจสอบขึ้นนะฮะว่า
อ๋อ
ที่มาที่ไปอย่างไรแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยน้องเขาก็นำเงินประมาณ เก้าแสนหกหมื่
มาโชว์
น มาแล้วก็คืนให้กับผู้เสียหายไป
คือคืนคืนที่เขาโอนมาให้น้องเขาไว้แต่แต่ไปจับตตามล่าหาตัวไอ้ต้นทางรณฤทธิ์กับบลูยังไม่เจอ
ใช่ บูกับ ใช่ยังไม่เจอแล้วก็เงินส่วนไอ้เก้าแสนหกนี่ยังไม่ครบนะแค่ส่วนหนึ่งที่น้องพัชรพันธ์มีมันจะมีอีกส่วนหนึ่งอยู่ที่นายรณฤทธิ์
อืมอืม อืม อ่าถูกถูก
แล้วติดต่อกลับไปก็ติดต่อไม่ได้
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยน้องพัชรพันธ์เนี่ยไม่คือเขาก็เขาเขาค้าขายออนไลน์มาก่อนเพราะฉะนั้นเขามีพื้นฐานที่แบบว่าทำมาค้าขายทำธุรกิจเป็นเขาบอกก่อนหน้านี้เขาก็ขายพวกของอะไรอ่ะ
ใช่ครับ อืม ฟิล์มฟิล์มกันรอยมือถือช่วงสงกรานต์รายได้ดีก็มีปัญหาอะไร
เออ อะไรอย่างเงี้ยเออ ไอ้นี่มันมีหัวการค้าดีนะแต่มันพลาดตรงที่มันไปโดนคนเขาหลอกใช้อ่ะ
เออ แหมรู้จักคนชื่อบูไม่รู้จักชื่อไม่รู้จักนามสกุลรู้จักผ่านไลน์รู้จักผ่านอินสตาแกรม
เออ เออ ไม่เป็นไรจ้าตำรวจเทคโนโลยีกับตำรวจเศรษฐกิจเก่งเดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็เจอ
อืม
เธอคิดเหรอว่าเขาจะไม่รู้จักกัน
ใช่เพราะว่าการสมัครผ่านผ่านไลน์มันจะต้องสมัครผ่านเอ่ออีเมลมือถืออะไรพวกนี้มันสามารถสืบได้เดี๋ยวก็จับได้กล้องฟรุ้งฟริ้งซื้อไหม
มือถือ อ่า ถูกถูก ไม่เอาฉันสวยอยู่แล้ว
เนาะ จริงๆพวกเราสวยธรรมชาติอยู่แล้วเนาะอืม
ใช่ไม่เชื่อก็ดูในทวิตเตอร์สิเมื่อกี้ถ่ายรูปเล่นกัน
ใช่ สดสด
โอ้โหไม่มีแต่งไม่มีแต่งขึ้นไปแล้วเออ
จริง อันนี้คือความมั่นใจในหนังหน้าแล้ว
มั่นใจมากก็นี่ไงคะมีคนอยากจะได้เหล็กของเรา
<laughs>
อันนี้คือเหล็กนะ
สวัสดียามเช้าค่ะสองพิธีกรปักตลาดเหล็กเอออยากได้เหล็กไง
เออ ปิ้ง
เออเป็นโทฟี่ได้อ่ะเป็นถ้วยรางวัล
นี่นี่เอาไว้ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ฉันเหมือน้ฉันเหมือนอะไรนะ
นี่ ได ได้ เป็นราชินีอมิตดาษ
บ้าไปใหญ่แหละ
อ่ะส่งข้อความมาพูดคุยกันนะ
ใครอยากได้ใครอยากได้เอาขึ้นหน้าจอมาเลยอ่า
ใช่อ่ะไปที่เรื่องราวของการจำนำทองไม่ได้ไปจำนำที่ร้านจำนำนะฮะแต่ว่าไปจำนำทองที่ร้านขายทอง
จ้ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ผู้เสียหายกว่าสิบคนเขารวมตัวกันไปแจ้งความบอกว่าพวกเขาเนี่ยนำทองไปจำนำที่ร้านทองแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ชื่อว่าห้างทองเพชรไมตรีพอเอาทองไปจำนำเสร็จปุ๊บมันต้องมีการต่อดอกบ้างบางคนอยากจะเอาทองคืนบ้างก็จะไปไถ่ทองออกปรากฏว่าพอไปถึงหน้าร้านทองมีป้ายติดบอกว่าปิดกิจการ
อืม จ้ะ อ๋อ อ๋อ
เออปิดกิจการและ
อ่ะแต่เขาก็ให้เบอร์โทรศัพท์ติดต่อน้อง
โทรไปแล้วไม่ติด
เอาทำไมล่ะ
เออโทรไปแล้วไม่ติดนะฮะและปิดร้านมาเกือบหนึ่งเดือนป้าจอยทำให้ผู้เสียหายไม่สามารถนำเงินมาไถ่ทองคำที่จำนำไว้ได้แล้วก็ไม่สามารถติดต่อเจ้าของร้านได้ก็มาแจ้งความไว้นะฮะ
เอา เอา มีคนไปแจ้งความเยอะไหมอ่ะ
สิบกว่าคนป้าจอยเบื้องต้น้ตำรวจแจ้งข้อหาฐานยักยอกทรัพย์นะฮะแต่ถ้าเกิดเราไปดูจากพฤติกรรมของเจ้าของร้านแล้วถ้ามีเจตนาหลบหนีจริงๆทางตำรวจจะออกหมายจับต่อไปทีนี้ไปสอบถามทางญาติๆของเจ้าของร้านทองญาติๆเนี่ยเขาก็บอกว่าตอนนี้นะไม่รู้ว่าเจ้าของร้านทองเนี่ยอยู่ไหนชื่อว่านายธนิตเพชรทองทานทางญาติก็กำลังหาข้อมูลการจำนำของบรรดาลูกค้าต่างๆแล้วก็ปรึกษากันว่าโอเคเดี๋ยวจะจะคืนเงินบางส่วนให้แต่ว่านายธนิตเนี่ยทางญาติก็จะตามหาเหมือนกันเพราะทางญาติก็ไม่รู้ว่านายธนิตเนี่ยไปไหนแต่ติดหน้าร้านบอกว่า
โอ ย อืม อ๋ออืมอืม จ้ะ เออ
ปิดกิจการเขาอาจจะไปเที่ยวต่างประเทศ
แหม่เฮ้ยเดือนหนึ่งแล้วนะเค้ก
อืม อ่ะไปไกลไง
ไปไหนล่ะคะ
ไปทัวร์ยุโรปทั้งทวีปไง
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เออ มือถือเลยโทรไม่ติด
แหมแหมแหมแต่ถ้าสมมุติว่าเขาไม่อยู่แบบนี้เขาก็ต้องมีมีการมอบหมายภารกิจแบบนี้ให้คนอื่นเขาดูแลสิ
เออ อาจจะมองอย่างหนึ่งถ้าจะหนีจริงๆจะให้เบอร์มือถือไว้ทำไมเออ
ก็นั่นไงแต่แต่แต่ก็อีก
แต่เดือนหนึ่งนะ
เดือนหนึ่งยังไม่พอโทรไปก็ไม่ติดนี่ไงคนมันก็ตกกระจายไงแต่ว่าคุณตำรวจบอกว่าถ้าไม่มาทำเรื่องนี้ให้กระจ่างก็จะไปไล่จับนะจ๊ะเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นที่เชียงใหม่
เออ นั่นน่ะสิ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
อ่ะเมื่อกี้เราเห็นคาดหน้าจอคือสำนักข่าวเห็ดลมเอ
อืม <laughs> สำนักข่าวเลยนะ
อชื่อเก๋ป่ะ
เห็ดลมเหรอ
เห็ดลม
อ่า
อ่ะเพื่อนๆเรานี่แหละทำ
เหรอ
เออ
อ่ะคุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกว่าเมื่อกี้ส่งข้อความมานะบอกว่าทำกับข้าวไปด้วยนั่งดูปากตลาดไปด้วย
เป็นสำนักข่าวออนไลน์ แล้วจะบอกทำไมล่ะมันหิววันนี้แกงอะไรจ๊ะ
เอ
เออเค้กอยากกินอะไรวันนี้
อ อ่า
เรากินโจ๊กทุกวันเราเบื่อแล้วอะ
โอ้อยาก น้องอยากกินแกงเขียวหวานตอนเช้าได้ไหมผิดไหม
เขียวหวานเลยเหรอ
ผิดไหม
ไม่ผิด <laughs> แต่แต่เขียวหวานเลยเหรอ
<laughs> ต้องถามว่าผิดไหมเออเขียวหวาน
<laughs> ก็เค้กบอกตอนเช้าเค้กจะกินแบบราชา
ก็นี่ไงแกงเขียวหวานข้าวขาหมูติดมัน
เออ โอ้ดีแล้วแล้วตอนกลางวันล่ะ
เออดีไหม ตอนกลางวันก็เอาแกงเขียวหวานหม้อเมื่อเช้าเนี่ยมาอุ่นกิน
แล้วตอนเย็นล่ะ
อ่ะ ตอนเย็นเหรอตอนเย็นไม่กินเอ
ไม่กินต้องไม่กินเออนะ
ออ่ามาที่เรื่องราวของจังหวัดเชียงใหม่ยังอยู่ที่เชียงเชียงใหม่เหมือนเดิมนะฮะเป็นเรื่องราวของช่างตัดผมท่านหนึ่งเขาโด่งดังมากใน
อืม
เฟซบุ๊กป้าจอย
เหรอจ๊ะ
ว่าเออเวลาป้าจอยจะตัดผมป้าจอยจะไปที่ร้านเนาะเออแต่ว่ารายนี้นะฮะเขาเป็น
ใช่
Delivery
จริงเหรอ
เช่นป้าจอยไปเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่
เออ
นั่งทาเล็บอยู่ที่ห้องห้อง
เออเออเออ
พักที่โรงแรมฉันจะไปงานเย็นนี้
เอออยากตัดผม อยากทำผม
โทรเรียกเขามาเลยฮะเขาจะมาถึงที่ใช
เฮ้ย
่ ชายคนนี้เลยเขาเป็นช่างนะฮะ ชื่อว่าเขาใช้เฟซบุ๊กว่ากาโนเบนอามัดอายุ ยี่สิบแปด ปีเขามีชื่อร้านว่าอับดุลรอคัต
นี่ จ้ะ
รอคัตก็คือรอตัดผมนะเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีลูกค้าจองคิวผ่าน เฟซบุ๊ก
เออ
จองคิวเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็จะไปถึงที่ขับมอเตอร์ไซค์ของเขาเนี่ยแว้นไปตามภาพ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
ไปถึงก็ตัดเลยไม่ว่าจะเป็นข้างทางร้านอาหารห้องพักต่างๆ
ทุกที่
ทุกที่ส่วนใหญ่จะตัดเป็นทรงวินเทจหรือว่าเรโทรย้อนยุค
เออ นี
อาชีพที่ผ่านมาเคยเป็นดีเจอยู่มาก่อนที่จะมาตัดผม
่ อันนี้
คือสมัยเด็กๆเนี่ย
อันนี้อันนี้ริมถนนเลย
ใช่ไม่ต้องมีหน้าร้านไงแล้วสมัยเด็กๆเขาบอกเขาเป็นคนชอบตัดผมให้กับบรรดาเพื่อนๆพอโตขึ้นมาก็ตัดผมอีกทีเนี้ย
<laughs> ไอ้เจ๋ง เออ อ่ะดูตาคนนี้ตาคนนี้เป็นนายแบบให้เรา
ใช่พอโตขึ้นมาแล้วอยากตัดผมใช่ไหมป้าจอยเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าเวลาตัดผมให้กับเพื่อนๆเนี่ยตัดเสร็จเขาชอบจะอัพรูปภาพขึ้น
จ้ะ
เฟซบุ๊ก
อ๋อว่าฝีมือด
และส่วนใหญ่ที่
ี
ส่วนใหญ่ที่อัพรูปภาพเนี่ยจะเป็น before แล้วก็ after
ค่ะ
before สภาพเป็นยังไงตัดออกมาแล้วหนังหน้าสภาพเส้นผมดูดีขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ
และมีคนเข้ามาดูเยอะแยะมากขึ้นก็มีคนสนใจเพิ่มมากขึ้นอันนี้ตามร้านกาแฟ
อันนี้เนี่ยใน ไปตัดทุกที่
เออทุกที่เลยนะฮะ
ในในแง่ของการตลาดเนี่ยผู้ชายคนนี้คุณอะไรนะคุณรอคัตเนี่ย
ใช่คุณอับดุลรอคัตนะฮะ
เออเขามีความสามารถมากเลยนะในในการทำการตลาดแบบนี้
คุณกาโนเบนอามัดเขาบอกเขาไม่เรียกว่าการตัดผมนะเขาเรียกว่าการเหลาหัว
เออ เรา
เหลาหัว และที่มันโด่งดังเพิ่มมากขึ้นเรื่องราวแบบนี้ที่มันโด่งดังเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าคุณเนี่ยคุณกาโน่เนี่ยไปตัดผมให้กับสงกรานต์
<laughs> อ่ะ
The Voice
โอ้
แชมป์ The Voice คนล่าสุดที่มีหนวดงามๆอ่ะ
เออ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 
อ่าตัดเสร็จปุ๊บอัพขึ้น เฟซบุ๊ก คนก็เลยเข้ามาดูเยอะแยะมากขึ้นแล้วก็เป็นที่โด่งดังนะฮะใครอยากไปตัดผมกับคุณกาโน่เบนอามัดก็เข้าไปดูที่
อืม
เฟซบุ๊ก เขาได้กาโน่เบนอามัดภาษาอังกฤษหรือว่าร้านอับดุลรอคัตนะฮะ
เออ วันนี้ก็จะมีลูกค้าลืมแหละเพราะว่าเค้กเอามาเล่าในปากตลาดแต่ว่าเราจะบอกว่าอันนี้เป็นความคิดที่ดีนะ
อืม มันอยู่ที่หลักการตลาดเนาะหลักหัวคิดของเขานะอืม
ใช่นี่คือการตลาดที่น่าสนใจคือหนึ่งไม่ต้องมีหน้าร้านแล้วก็ใช้ออนไลน์ให้เป็นประโยชน์ปกติคุณใช้
ใช่
เฟซบุ๊ก ทำอะไรป่ะ
ด่าคน
อ่ะเมาส์กินข้าวเธอใช้ด่าคนเหรอจริงเหรอ
<laughs> อ่า ไม่พูดเล่นคนอื่นสิเค้กเรียบเค้กเรียบร้อยจะตายอืม
เธอสอนน้องไง ก็เธอสอนน้องออกเฟซบุ๊ก ไงฉันเห็น
ช่วงพี่เค้กสอนน้องไปไปคลิกดูได้นะ
เออ ในใน เฟซบุ๊ก ของเค้กเขาจะชอบสอนเด็กๆรุ่นใหม่
อืมแต่ตัวเองสอนไม่ได้ อ่าเมื่อกี้พูดต่อ
<laughs> ไม่ป้าบอกว่าหลักการตลาดหนึ่งเขาใช้ออนไลน์ให้เป็นประโยชน์ใช่ป่ะล่ะ
หลักการตลาด ฮะ
before after นะแล้วก็ใช้กลยุทธ์ด้านราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเท่านั้น
ใช่ อืม ร้อยห้าสิบบาทป้า
แล้วถ้าไปไกลหน่อยเรามีน้ำใจเออเขาขี่มามอเตอร์ไซค์มาไกลแล้วก็เติม
ใช่ถ้าเกิดไปไกลปุ๊บไม่มีการชาร์จเพิ่มแต่แล้วแต่ว่าลูกค้าเนี่ยจะให้เพิ่มเท่าไหร่ก็แล้วแต่น้ำใจ
เออ ถูกถูกแต่ว่าเขามีหน้าร้านนะคือบ้านแต่ว่าเขาบอกว่าก็เข้าใจคนเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยสะดวกอย่างป้าจอยอย่างเงี้ยบางทีหัวโตเลยเห็นบ้างคุณผู้ชมอะ
อืม อืม
<laughs> แบบไม่ได้ตัดผมนานมาก
ใช่ครับ
ก็อยากจะให้เขามาตัดให้ที่กรุงเทพได้ไหม
อืมโอ้ อันนั้นป้าต้องบวกค่าเครื่องบินไปกลับอีกสักสามพันไงเออแต่เขาเป็นทรงวินเทจนะทรงแบบย้อนยุคชอบไหมล่ะ
อ๋อ อาเก๋อยู่นะชอบ
อืม
ชอบ
ก็ลองมาดูได้ใครที่ไปเที่ยวเมืองเชียงใหม่นะฮะถ้าไม่ไม่อยากเข้าร้านเนาะ
เออ เออ
ก็เข้าไปดูผลงานของเขาได้ว่าเออตัดเก๋ถูกใจไหมถูกใจก็ติดต่อผ่าน เฟซบุ๊ก เขาก็แว้นมอเตอร์ไซค์มา
จริงๆแล้วมีอีกหลายอาชีพที่ทำแบบ Delivery แบบนี้ได้
อืม ใช่มีเอ่อ
แต่งหน้าได้ไหม
มีล้างรถแต่งหน้าก็ได้
อ่า แต่งหน้า ทำผม
ใช่
ตัดเล็บ ทำเล็บ
แค่เคยเห็นธุรกิจหนึ่งอ่ะแต่จำชื่อไม่ได้นะไป search เอาเองเป็นธุรกิจล้างรถ
อืม เออ เออมีมี
ก็คือเขาจะบรรทุกน้ำมากับรถเขาเลยแล้วเขาก็มาถึง
รถมอเตอร์ไซค์แบบนี้แหละถังเดียว
เออแล้วก็มา มาถึงบ้านของลูกค้าเลยใช่สามสี่ร้อยเองมั้ง
ใช่ แล้ว สมมุติว่าเค้กจะไปไหนด่วนๆเนี่ย รถแบบเลอะเทอะใช่ไหมเค้กโทรศัพท์เลยเจอกันใต้ทางด่วน
อืม ใช่
เขาก็ล้างให้
ถูก ฉันก็นั่งกินข้าวแกงข้างทางไปเขาก็ล้างรถไปเก๋จะตายมันอยู่ที่หัวคิดนะฮะไม่ใช่ว่าเล่นโลกออนไลน์ด่ากันอย่างเดียวมันไม่ใช่ไงู
เออ สุดยอด ถูก เออ ถ กเก่งอ่ะ
อ่ะ ไม่ใช่อัพเล่นออนไลน์อัพคลิปตบกัน
เออ
แย่งผัวกัน
ใช่ เด็กๆยุคใหม่เอาหลักการนี้ไปใช้นะ ขายได้ทุกอย่าง ขายห่อหมก
อืม
ขายข้าวต้มมัดของคุณยาย
ครับ
ขายสินค้าโอท็อปที่อยู่ในพื้นที่ตัวเอง
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มีการขายไข่เจียวผ่านอินสตาแกรมนะฮะ
จริงปะ
จริงไม่รู้ขายได้ยังไง
<laughs> เฮ้ย ขายได้เออ
หรอ เออเดี๋ยวรอดูกันอ่ะไปที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมชาวบ้านก็แตกตื่นกันอย่างมากเลย
แล้วทำไมจะไปทะเล
เพราะว่าจะไปเที่ยวทะเลใช่ไหมแต่ว่ารายนี้ไม่ได้ไปเที่ยวทะเลนะชาวบ้านในหมู่บ้านเขาแตกตื่นกันเพราะว่ามันมีหมูป่าตัวหนึ่งวิ่งผ่านอยู่ในหมู่บ้านนะฮะแล้วชาวบ้านเขาจับไม่ได้คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูภาพกันนะฮะพอ
เออ เฮ้ย อยู่อ่ะ
ชาวบ้านเห็นหมูป่าวิ่งอยู่ในหมู่บ้านเขากลัวไงดูสิป้าจอย
เฮ้ย ตัวจริงนี่
ตัวจริงเสียงจริงนะฮะชาวบ้านเขาเลยไปแจ้งมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานที่สัตหีบมา
หมูมันก็กลัว
บอกว่า เออเจ้าหน้าที่มาช่วยจับหมูป่าหน่อยเถอะคือปกติเขาจับงูจับหมาเนาะอันนี้จับหมูป่ากันหมูป่าตัวนี้เพศผู้นะฮะคุณผู้ชมอายุประมาณหนึ่งปีน้ำหนักตัวกว่าห้าสิบกิโลกรัมคือหลังจากที่มันกินพืชผักของชาวบ้านจนอิ่มหนำสำราญละมันก็ไปนอนหลับแช่น้ำสบายใจ
อุ้ย โอ้โอ้โอ้ อื
ทำไมบอกว่าฉันอิ่มแล้วฉันสบายใจแต่สักพักหนึ่งพอเห็นเจ้าหน้าที่มา
ม ตายลูก
มันก็วิ่งหางจุกตูดพยายามที่จะเอาตัวเองฝ่าวงล้อมหนีออกไป
เออ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาต้อนหมูป่าตัวนี้นะฮะชั่วโมงกว่า
แล้วแล้วจับได้ใช่ไหมตกลง
ๆถึงจะจับได้นี่คือวิธีการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะฮะคุณผู้ชม
น่ารัก
อ่า
ไม่จริงๆแล้วคนเลี้ยงเขาไว้ แล้วเขาก็หลุดออกมาไง
อืม ใช่ค่ะอาจจะมาจากทางปากปากทางหมู่บ้านชาวบ้านเขาแตกตื่นไงปกติเราไม่ค่อยเจอหมูป่าในหมู่บ้านไง
เออ ก็ถูก แต่ว่ามันก็กลัวน่ะเค้กดูสินั่นน่ะ ที่เอามาเล่าเนี่ยคือตอนนี้ก็คือ
ใช่
น่ารักอ่ะไม่ไม่มีอะไรก็แค่หมูหลุดอ่ะแต่ว่าเราเอามาให้ดูอีหมามันก็กลัวนะ
เออ ใช่ กลัวสิ
หมาก็เห่าจังเลย
หมาอาจจะนึกว่าสิงโตสิงโตหรือเปล่าตัวใหญ่ขนาดนี้
อ๋อ แล้วหมูแบบนี้เขาไม่ทำร้ายคนหรอกเขาเลี้ยงเขาถูกเลี้ยงไว้
หมูป่ามัน กัดไหมฮะ
มันจะมากัดเราทำไมล่ะ
เราก็กลัวเหมือนกันนะบางที
หมูป่าคนจะอยู่ในป่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเอามาเลี้ยง
เขาเป็นเค้กเค้กก็เป็นเค้กเค้กกรีดเหมือนกันนะป้าจอยจะว่าไปคือ
แต่ฉันว่านะมันไม่รอดแล้วมันโดนฆ่าแน่เอาเนื้อมากินน่ะ
โอ้ยอย่าไปฆ่ามันสิอย่าไปฆ่ามันสิตามหาเจ้าของมันสิแล้วก็คืนเขาไป
เอ อ เขาบอกว่ามันก็เอาจมูกดุนดุนหาผักกินไปเรื่อยแหละแล้วพอนี้พอออกมาที่ถนนตกใจคนก็เลยกลัว
อืม ขำตอนที่บอกว่ากินผักของชาวบ้านเสร็จปุ๊บไปนอนแช่น้ำอ่ะสบายใจบอกฉันอิ่มแล้วฉันผึ่งพุงก่อนปรากฏว่าเจอ
เขาเขาไม่รู้ไง
ปรากฏว่าเจอเจ้าหน้าที่มาก็เลยจะพยายามจะหนีฝ่าวงล้อมเจ้าหน้าที่ก็ไล่จับชั่วโมงกว่าๆนะฮะ
เออ น่ารักดีนะอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ชลบุรี
คุณผู้ชม คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกว่าอยากกินต้มเลือดหมูวันอังคาร
อะไรอ่ะเจอหมูป่าของเราอยากกินต้มเลือดหมูเหรอ
เออชอบพิธีกรอ่านข่าวสนุกแล้วก็นิ่งเรียบร้อยดี
หนึ่งสองสามสวัสดีขอบคุณค่ะ เค้กจ๋าเค้กเดี๋ยวขึ้นไม่ได้
มาที่เรื่องราวของ หมูหมูมันขึ้นราคาใช่ไหมเมื่อวานรายงานไปแล้วโลละ
ของกิน ของกิน โลละร้อยหกสิบ
ห้าสิบร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบแต่ว่าพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวที่จังหวัดพิษณุโลกนะฮะขายก๋วยเตี๋ยวชามละสิบบาท
เออ ก๋วยเตี๋ยวหมูเนี่ยนะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูชามละสิบบาทและ
มันจะมีวิญญาณหมูละสิ
ม
เคี้
นี่พ่อค้าบอกเลยบอกว่ามีสันหมูมีตับหมูอย่างดีนะฮะขายมาสิบหกปีแล้วก๋วยเตี๋ยวสิบบาทเจ้าของร้านชื่อคุณอนุแสงชังเนี่ยขายอยู่ที่กลางเมืองพิษณุโลกเลยก่อนหน้านี้คุณพี่ท่านนี้นะฮะทำงานที่โรงงานทอผ้าแล้วก็โรงงานเนี่ยปิดตัวลงตั้งแต่ปี
ก ฮะ ฮะ
สี่สิบพอปิดตัวลงปุ๊บเปิดเคว้งมากรู้ทำไงปรึกษาเมียไง
จ้า เออเออเออ เออ
ตกลงกันว่าเดี๋ยวจะแบ่งพื้นที่ที่บ้านเนี่ยบางส่วนเนี่ยเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว
เออ อุ้ยให้เยอะนะนั่นน่ะ
แรกเนี่ยป้าป้าจอยดูเนื้อหมู
ก็นั่นนี่หมูสันนะและตับนะ
เนื้อหมู หมูเป็นหมู หมูเป็นหมูไม่ใช่หมูเป็นกุ้งแห้ง
เออ
หมูเอ่ยตับเอ่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ซอยแบบแบบแผ่นเล็กๆนะอันนี้แผ่นเบ้อเริ่มเลยอืม
ไม่ ไม่ใช่กระหล่ำฝอยไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ ก็ปรึกษากับเมียว่าเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวกันเถอะขายแรกเริ่มเลยตั้งแต่ปี สี่สิบ ขายชามละสิบบาทตอนที่ขายตอนนู้นน่ะหมูกิโลกรัมละแปดสิบ
ตายละ โอ้โห
แต่ว่าขายสิบบาทก็สามารถส่งเสีย ลูกเนี่ยเรียนจนจบแล้วก็สามารถมีงานทำได้หมดครบทุกคน
โอ้โห
และวัตถุดิบที่
ประเสริฐมากเลย
ใช่ป้าและวัตถุดิบที่พี่คุณพี่เขาเลือกมานะอย่างที่บอกเป็นหมูเนื้อสันอย่างดี
เออ ใช้ของดีอ่ะ
ตับหมูอย่างดีพริกป่นถั่วลิสงคั่วเราจะนำมาคั่วแล้วก็ตำกันเอง
เออ จ้า จ้า
ทางร้านจะมีเมนูเด็ดคือบะหมี่แห้งนะฮะ
อืม
ลูกค้าที่มากินส่วนใหญ่จะเป็นทุกเพศทุกวัยมีเด็กวัยรุ่นมากินมากที่สุดคนเดียวสิบชาม
อืม โอ้โห
อ่ะ
แต่ว่าอร่อยจริง
ขายมา อ่าแล้วขายมาสิบหกปีนะฮะ
อ่า
ชามละสิบบาทมาเรื่อยๆเลยถึงแม้ว่าปัจจุบันจะราคา โลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปก็ตาม
แกก็ยังสิบบาทอยู่
ใช่เหตุผลที่ขายสิบบาทเพราะว่าเศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้เขาอยากจะช่วยเหลือคนจนที่มีรายได้น้อย
นี่ พูดพูดอีกครั้งสิประโยคนี้
เศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้อยากจะช่วยเหลือคนจนที่เขามีรายได้น้อยให้เขาได้กินอิ่ม
คุณพี่แม่ค้าท่านต่างๆคะเวลาที่
อืม
จะขยับปรับราคาขึ้นน่ะให้พิจารณาประโยคนี้ของคุณพี่อนุแสงชังหน่อย
ป้าจอยดูสิ
เพราะอะไรรู้ไหม
สองชามก็อิ่มแล้วอะ
ใช่ เพราะอะไรรู้ไหม ตอนนี้เราก็เห็นเขาขึ้นของราคาของข้าวของกับข้าวมันขึ้นพรวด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 เลยอะ
อืม
แต่ทำไมหลักการของพี่อนุคนเนี้ย
ครับ
ที่เป็นเจ้าของร้านสิบบาทเนี่ยเขายังอยู่อย่างนี้ได้อะเพราะหนึ่งเขาไม่มีค่าเช่าที่
อืม ครับ
สองเอ่อเขาคิดถึงหัวอกของลูกค้าไงเค้ก
อืม
แล้วเขาถึงได้ขายดิบขายดีเจริญเอาเจริญเอาอะ
ใช่
แต่ว่า
ก็ คุ้มนะเคว่าคุ้มอ่ะ
ก็ใช่
ดูจากภาพอ่ะคือสองชามเราอิ่มแล้วอ่ะ
หิวเลยเนี่ย หิวเลยเนี่ย
อุ้ยบะหมี่ไม่ได้กินนานแล้วด้วย
แล้วก็ แล้วก็คนลูกค้าเนี่ยเขาบอกว่าทั้งรสชาติทั้งปริมาณทั้งเรื่องของน้ำไอหมูเหมอน้ำซุปอะไรเนี่ยเขาบอกว่าเกินเกินราคาสิบบาท
ครับ อ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดเราไปเที่ยวเมืองพิษณุโลกนะฮะเราจะไปแวะชิมหรือว่าถ้าเกิดใครที่อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกอยู่แล้วก็
เอางี้ไหมเอางี้ไหมคุณผู้ชมของเราอ่ะมีร้านอาหารถูกๆเนี่ยให้บอกกันเพราะว่าเราจะได้ไปอุดหนุน
ส่ง ส่งข้อความมาบอกหน่อย อืม ใช่
ตอนนี้ข้าวของมันแพงขนาดนี้นะถ้าร้านไหนช่วยเราประหยัดได้เราควรจะไปอุดหนุนเขาเยอะๆเขาจะได้มีกำลังใจทำเอ
ใช่ครับ ถูกต้องก็ขอให้ขายดีๆต่อไปเรื่อยๆนะฮะคุณพี่อนุแสงชังเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวสิบบาท
อ อันนี้ให้ให้โทรฟี่คุณพี่อนุ
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะฮะคุณผู้ชมช่วงหน้าข่าวพบระเบิดลูกเอ่อลูกกระสุนเนี่ยเยอะแยะมากมายนะฮะหลากหลายพื้นที่ทั้งชลบุรีนนทบุรีแล้วก็แถวๆบางซื่อด้วยเดี๋ยวกลับมาติดตามกันนะฮะ
เยอะมาก แป๊บเดียว